สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้อ้ำจะมาแนะนำครีมแล้วก็แป้งฝุ่นที่อ้ำใช้เป็นประจำเลยค่ะ ก็จะเป็นครีมภูเขาเฮเซลสโนเอ็กค่ะทุกคนค่ะ เป็นครีมภูเขาในตำนานเฮเซลครีมสโนเป็นครีมสามัญประจำบ้านที่รุ่นแม่ไว้วางใจใช้กันมาตั้ง 40 ปีก่อนค่ะทุกคนใครๆก็รู้จักสมัยแต่ก่อนนะคะ
ครีมนี้
ต้องมีติดทุกบ้านปกติแล้วแม่ย่าแม่ยายแม่เป็นคนทาให้ค่ะทาให้ตัวเองด้วยทาให้ลูกหลานด้วยนะคะ
เป็น ค่ะ
จะขายดีมากในช่วงหน้าหนาวเพราะว่าเป็นครีมที่กักเก็บความชุ่มชื้นได้ดี และช่วยในเรื่องของผิวแห้งแตกแต่ในปัจจุบันถ้าได้ลองเนื้อครีม
แต่
สีกลิ่นเนื้อคล้ายเดิมมากแทบจะเหมือนเดิมเลยก็ว่าได้ นอกจากจะสีกลิ่นเหมือนเดิมเป๊ะแล้วคือซึมง่ายมากอันนี้ก็คือเป็นครีมตัวเด็ดที่อ้ำใช้เป็นประจำในช่วงหน้าหนาวเลยค่ะ
น้อง ตัว
หลังจากที่อ้ำลงครีมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
อ้ำก็จะมาลงแป้งฝุ่นภูเขาสูตรไข่มุกค่ะ เนื้อแป้งนะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นสีชมพูอ่อนๆเนียนละเอียดน้องก็คือกลืนไปกับผิวเลยค่ะ
ค่ะ
แถมยังไม่พอเบลอรูขุมขนลดหน้ามันผิวออร่าฉ่ำวาวสุดๆค่ะหอมกลิ่นเฮเซลโนที่คุ้นเคยมาก
ค่ะ
เนื้อแป้งผสมผงไข่มุกนะคะทุกคนค่ะก็คือเนื้อบางเบาสุดๆไปเลยค่ะ ใครที่ยังไม่เคยลองนะคะ อ้ำแนะนำให้ทุกคนไปลองกันเลยค่ะเลยว่าน้องนี่ใช้ดีมากๆ
บอก